สวัสดีค่ะ แอดหวานเองนะคะ episode นี้แอดหวานมีเรื่องวินเซนโซทนายมาเฟียค่ะ เรื่องนี้ตลกดีนะคะ เป็นซีรีส์สนุกสนุกของทางฝั่งกิมจิค่ะ แดนกิมจิเกาหลีใต้นะคะ ตอนที่สามแล้วล่ะ ในงานปาร์ตี้ค่ะ ก็สนุกมากเลย ลูกน้องของพักซอกโดนะคะ ก็ยืนงงทำอะไรไม่ถูก ที่หน้างานปาร์ตี้เนี่ยเขาได้พบกับผู้หมู่คิมค่ะ ที่อยู่ในงานนี้ด้วย ผู้หมวดคิมเนี่ยก็ต้องมาในงานนี้ เพราะว่าในงานเนี่ยมีท่านเอกอัครราชทูตประเทศอิตาลีประจำเกาหลีอยู่ด้วยนะคะ นั่นก็ทำให้ลูกน้องของพักซอกโดไม่สามารถจะทำอะไรได้ค่ะ คือจะมารื้อตึกอะแต่รื้อไม่ได้นะคะ เพราะมันมีงานปาร์ตี้อยู่ ฮองซายองแล้วก็วินเซนโซมาที่ระเบียงชั้นสอง ยืนดูความสำเร็จจากแผนการของวินเซนโซนะคะฮงซายองก็สงสัยเป็นอย่างมากเลย ทำไมวินเซนโซเนี่ยถึงต้องลงทุนเอาเงินตัวเองจ่าย เพื่อขัดขวางการรื้อถอนตึกขนาดนี้ ฮงซายองค่ะก็มองว่าเขามีเจตนาที่ไม่ดีกับพลาซ่านี้แน่ๆเลย เธอจึงถามเขาแบบตรงๆ วินเซนโซก็ตอบแบบเลี่ยงๆนะคะ ว่าเขาตกหลุมรักที่นี่แบบไม่มีเหตุผล ทุกอย่างที่ทำไปมันไม่มีเหตุผล ฮงซายองไม่เชื่อเขาเลยค่ะการพูดคุยของเขาทั้งสองคนนะคะ ถูกขัดจังหวะโดยท่านเอกอัครราชทูตที่ชวนวินเซนโซมาดื่มไวน์ด้านล่าง วินเซนโซกระซิบเบาๆที่ข้างหูเธอ ผ่อนคลายหน่อย การรื้อถอนครั้งนี้เป็นอันต้องรอไว้ก่อน ทางด้านห้องทำงานของประธานสำนักงานอูซังนะคะ ฮันซึงยอก <laughs> ชื่อว่าฮันซึงยอกโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงกับการทำงานของฮองซายองค่ะ เรื่องที่นักวิจัยหายออกไปจากที่กักตัว แต่เธอไม่บอกเขาเลยนะคะ ชเวยองฮีแล้วก็ฮันซึงยอกเนี่ยมีความกังวลใจเหมือนกัน ถ้านักวิจัยคนนั้นไปบอกสื่อหรือว่าเหยื่อรายอื่นๆนะคะ มันจะยิ่งทำให้เกิดเรื่องยุ่งยาก แต่ว่าฮงซายองมีความมั่นใจว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นแน่นอนฮองซายองเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเอง เธอเชื่อมั่นว่าเธอจะสามารถแก้ปัญหาได้ และไม่อยากให้ฮันซึงยอกต้องกังวล ฮองซายองกล่าวพร้อมแสดงความเชื่อมั่นในตัวเอง ชเวยองฮีก็ยังคงไม่เชื่อในตัวของฮองซายองอีกนะคะ ก็เลยเกิดการท้าทายกันค่ะ หากเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆตามที่ชเวยองฮีคาดการเอาไว้ความเชื่อมั่นในตัวของฮองซายองนางเอกนะคะ ก็จะหมดไป และชเวยองฮีพร้อมจะเล่นงานเธอด้วยค่ะ หลังจากออกมาจากห้องทำงานของฮันซึงยอกแล้วเนี่ยฮองซายองแล้วก็จังฮันซอก็ต้องมาทำการรวบรวมข้อมูลนะคะญาติพี่น้องเพื่อนทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับนักวิจัยคนนี้มาให้หมดเลยค่ะและอีกอย่างที่ต้องทำก็คือการเบิกเงินสดจำนวนมากมาเพื่อแก้ปัญหาในครั้งนี้ด้วยซึ่งเธอเชื่อว่าอะไรที่เงินสามารถแก้ปัญหาได้ก็จ่ายมันไปเพราะจะได้ลดการสูญเสียลง เมื่องานปาร์ตี้นะคะภาพตัดมาทางด้านพระเอกค่ะเมื่องานปาร์ตี้จบลงเนี่ยผู้เช่าทุกคนก็ดีใจแล้วก็มีกำลังใจในการสู้ต่อค่ะทุกคนมารวมกันเพื่อทานข้าวแล้วก็พูดคุยกันทุกคนมีความหวังขึ้นมากันทุกคนเลยนะคะโซมิลิค่ะเปลี่ยนเรื่องคุยจากเรื่องความไว้วางใจมาเป็นรูปร่างหน้าตาของวินเซนโซที่หล่อเหลาจนทำให้ผู้เช่าสาวๆเนี่ยหันมาคุยกันเรื่องนี้จนหนุ่มๆก็เริ่มคอมเมนต์แล้วก็เหน็บแนมกันเองนะคะทำให้เช้านี้เป็นเช้าที่ทุกคนมีความสุขกันมากส่วนวินเซนโซพระเอกนั้นต้องหา แผนอื่นมาเพื่อรับมือต่อไปนะคะขณะนี้เขากำลังดูแฟ้มคดีฟ้องร้องเภสัชกรรมของบาเบล ภาพตัดมาณสำนักงานอูซังค่ะฮงซายองนางเอกเนี่ยกำลังกำชับการควบคุมนักวิจัยให้เข้มงวดกว่านี้เมื่อเธอเดินมาถึงห้องทำงานของชเวยองฮีพนักงานหลายคนกำลังยืนมุงดูอยู่หน้าห้องทำงานพอมองผ่านกระจกเข้าไปก็พบว่าชเวยองฮีกำลังเต้นแอโรบิกอยู่ภายในห้องจังฮันซอเข้ามาทักทายฮงซายองเขาติดตามเรื่องแฟชั่นการแต่งกายเพื่อจะได้มีเรื่องพูดคุยกับฮงซายองเขาพยายามจีบเธอนั่นเองแต่เธอกลับรู้ทันนะคะฮงซายองบอกแค่ว่าเธอไม่ชอบคบกับผู้ชายในบริษัทเดียวกันและมีความเป็นเด็กแบบจังฮันซอเธอก็หันมาคุยเรื่องงานค่ะฮงซายองให้จังฮันซอไปสืบประวัติต่างๆของวินเซนโซซึ่งสิ่งที่ได้มานั้นเป็นความจริงเรื่องการเป็นทนายความของเขาและความใสสะอาดเรื่องประวัติอาชญากรรม จังฮันซอยังไม่เลิกลาเขาแกล้งถามเพราะเข้าใจว่าฮองซายองอ่ะชอบวินเซนโซ ภาพตัดมาที่ร้านอาหารอิตาลีของเชฟโตโต้วันนี้เชฟนะคะพกความมั่นใจมาเต็มที่ยืนมองหน้าวินเซนโซจนทำให้เขาต้องเอ่ยปากถามที่ผ่านมาวินเซนโซทำให้เขาขาดความมั่นใจเรื่องฝีมือการทำอาหารพอเข้าใจว่าเขาทำอาหารไม่อร่อยเขามั่นใจว่าข่าวเนี้ยเขาทำอร่อยเพราะคนในงานปาร์ตี้ทุกคนชมฝีมือของเขาทุกคน วินเซนโซ ยิ้มเบาๆ แล้วพูดว่าเวลาคนเมาอ่ะ มักจะแยกอะไรไม่ค่อยออกว่าอันไหนรสชาติเป็นยังไง เชฟยังไม่ยอมรับนะคะ วินเซนโซจึงให้เขาทำเมนูที่เขามั่นใจว่าอร่อยสุดๆ มาให้เขาชิมอีกครั้ง เชฟมั่นใจมากค่ะ ก็ในการยกอาหารมาเสิร์ฟให้เขาในครั้งนี้ แต่ผลก็ยังคงออกมาเหมือนเดิมเช่นทุกวัน วินเซนโซคายอาหารออกมา และแนะนำเรื่องการเว้นระยะห่างทางสังคมของใบโหระพากับชีส เพราะรสชาติมันไปกันคนละทาง และเขาก็ยังสงสัยเรื่องการถูกกักตัวของมะเขือเทศด้วย เพราะเขาไม่รู้สึกถึงรสชาติของมะเขือเทศเลย เมื่อวินเซนโซออกมาจากร้านอาหาร เขาก็เดินชนกับหัวหน้าทีมอัน ซึ่งเขาก็หลุดปากเรียกวินเซนโซเหมือนคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน ก่อนที่วินเซนโซจะได้ถามอะไรมากไปกว่านี้ ผู้ช่วยทนายฮงก็ออกมาเรียกเขา เพราะทนายฮงมาทำงานแล้ว เขาจึงเดินจากไป หัวหน้าทีมอันเข้ามาพูดแล้วก็ชมว่าพิซซ่าของเชฟโตโต้อร่อย เขาขอมาเป็นผู้ช่วย เขาไม่ต้องการเงิน แต่เขาขอให้มีที่นอนกับเขาก็พอแล้ว เขาจะทำทุกอย่างในร้าน แต่ขอให้เขาได้เรียนรู้การทำอาหารอิตาเลียนจากเชฟโตโต้ก็พอ เขาพูดยืนยอพิซซ่า เหมือนว่าเมื่อกินไปแล้วเหมือนได้ไปอิตาลี เชฟโตโต้แทบจะไม่เชื่อหูตัวเอง ที่ไม่ต้องจ่ายค่าจ้างจนเขาต้องถามซ้ำอีกที ภาพตัดมาทางด้านวินเซนโซแล้วก็ทนายฮงนะคะ พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่ในสำนักงาน วินเซนโซให้ความสนใจเรื่องวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตยาของเภสัชกรรมบาเบล ทนายฮงรู้ว่ามันคือคอยซานิก วินเซนโซถามย้ำเพราะว่าคอยซานิกเป็นส่วนประกอบของยาเสพติดทนายหงไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย แต่ข้อมูลที่พวกเขาได้มาคือยาแก้ปวดธรรมดา ทำให้วินเซนโซเข้าใจสถานการณ์ทันที เพราะมันจะเป็นการขายยาเสพติดแบบมหาศาล ภายใต้ยาแก้ปวดธรรมดานั่นเอง เมื่อทนายหงรู้เรื่องนี้ เขาโกรธและเขาต้องการขัดขวางกระบวนการนี้ให้ได้ ในขณะที่คุยกันนั้น วินเซนโซได้รับโทรศัพท์จากช่างขายเสื่อทำความร้อน เขานำเสื่อมาส่งที่วัดนานยักษ์ วินเซนโซรีบนำเสื่อทำความร้อนเข้าไปภายในวัด และทำการปูเสื่อให้อย่างเรียบร้อย เขาแสดงเจตนาว่าเขาจะเป็นคนจ่ายค่าไฟให้กับที่วัดทุกเดือนเองหลังจากการปูเสื่อเสร็จแล้ว ระหว่างเดินกลับไปยังสำนักงานทนายฟางข้าว เขาก็พบกับกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่กำลังมั่วสุมสูบบุหรี่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีคิมยังโฮ ลูกชายเถ้าแก่เนี้ยร้านอาหารว่างชั้นบนในกึมกาพาซาด้วย วินเซนโซเข้าไปห้ามปรามแต่แอบมีไม้ซ่อนไว้ข้างหลังวัยรุ่นพูดจายียวนและแสดงความเป็นนักเลงกับเขา เขาพยายามที่จะพูดดีๆให้ทิ้งก้นบุหรี่ เด็กวัยรุ่นเริ่มโมโหแล้วก็จะเข้ามาลุมทำร้ายวินเซนโซ แต่ทักษะการต่อสู้ที่แตกต่าง การรุมทำร้ายคราวนี้มันเลยดูเหมือนกับครูที่กำลังจับมือเด็กๆมาตีก้น จับมือคนที่หนึ่งหันไปตีก้นคนที่สอง พอเพื่อนๆโดนตีแล้วก็หนีไป เขาก็หันมาหาคิมยังโฮให้ทิ้งก้นบุหรี่ เขาบอกแค่เขาจะค้นตัวคิมยังโฮทุกครั้งที่เจอ แล้วเขาก็ปล่อยเด็กๆไป ทุกการกระทำที่วินเซนโซทำวันนี้อยู่ในสายตาของหัวหน้าทีมอันมาตลอด ยิ่งเห็นยิ่งทำให้เขางงกับการกระทำของมาเฟียอิตาลีคนนี้ วินเซนโซกลับมาที่ห้องพักของเขา ได้รับข่าวจากประธานโจที่เป็นข้อมูลจากการสืบเรื่องราวของหัวหน้าแผนกลงทุนและพัฒนาบริษัทบาเบลการก่อสร้าง ของในซองเนี่ยทำให้วินเซนโซมองว่าเขากำลังถือไพ่เหนือกว่า ในขณะที่อีกมุมหนึ่งฮงซายองนางเอกก็ไปพบเพื่อนของนักวิจัยที่หายไป เพื่อเจรจาให้พวกเขาช่วยบอกเบาะแสเพื่อแลกกับเงินสดจำนวนมาก เธอพยายามทำทุกทาง ทั้งบีบน้ำตา ทั้งเล่นละคร ขอความเห็นใจ ขอร้อง โชว์เงินสดจำนวนมากที่จะมอบให้ แต่คำตอบที่เธอได้รับมีเพียง ไม่รู้ และไม่ได้รับความสนใจจากเพื่อนหรือญาติ บางรายถึงขนาดจะแจ้งตำรวจถ้าเธอยังคงตามตื้อต่อไป หลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จในการใช้สารพัดลูกไม้ จงฮันซอก็พูดในสิ่งที่เขาคิดก็คือ นักวิจัยรายนั้นอาจไปพบกับทนายฮง ทางเดียวคือต้องไปโน้มน้าวใจทนายฮงให้มาร่วมมือกับพวกเขา ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมาก ฮองซายองรู้ดีเพราะเธอน่ะเป็นลูกสาวระหว่างที่คุยกันนั้น ทนายที่สำนักงานอูซังโทรศัพท์มาแจ้ง กับฮงซายองเรื่องงานเลี้ยงที่ชเวยองฮีจัดให้กับทนายความที่มีอายุงานมากกว่า ห้า ปี ซึ่งคนที่จะขาดไม่ได้และต้องมาร่วมให้ได้ ก็คือตัวเธอนั่นเอง ภาพตัดมาในห้องนะคะ ห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งนักวิจัยที่หายไปได้ให้ข้อมูลกับทนายฮง เรื่องการทดลองที่มีการฉีดยาให้กับผู้เข้ารับการทดลอง แบบไม่จำกัดปริมาณ เพื่อดูว่าร่างกายจะสามารถรับยาได้ขนาดไหน และยาที่นำมาทดลองซึ่งเป็นยาที่กำลังจะวางขายในรูปแบบยาแก้ปวดชนิดเสพติด การทดลองนั้นทำให้มีคนตาย นักวิจัยพยายามถอนตัวจากการทดลองนี้ แต่เขาก็ถูกข่มขู่ ทนายหงต้องการให้เขาไปให้การต่อศาล นักวิจัยขอแลกเปลี่ยนด้วยการต้องคุ้มครองเขานะ ซึ่งทนายหงไม่สามารถรับปากได้ จริงๆแล้วทนายหงรู้เรื่องยาตัวนี้ดีว่ามันคืออะไร และเขาจะพยายามทำทุกทางเพื่อหยุดเรื่องนี้ให้ได้ ระหว่างที่เขาคิดเรื่องนี้ ทนายวินเซนโซก็เข้ามา ความพยายามทำทุกอย่างของกลุ่มบริษัทบาเบล ทำเพื่อการผูกขาดการค้าและก็มีอำนาจ การกระทำพวกนี้มันเป็นปีศาจที่ไม่สนใจชีวิตมนุษย์ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะเอาชนะได้แต่ทนายหงเชื่อมั่นว่าหากเขายืนหยัดต่อสู้ไปสักวันหนึ่งเขาต้องชนะปีศาจได้ ระหว่างที่ถกเถียงกันโทรศัพท์ของโรงพยาบาลก็โทรมาแจ้งข่าวแก่ทนายหง เขาก็ชวนวินเซนโซไปที่โรงพยาบาลเพื่อเยี่ยมใครคนหนึ่ง เมื่อมาถึงโรงพยาบาล คนที่เขาได้พบคือแม่ของวินเซนโซ เธอนอนอยู่บนเตียงคนป่วยวินเซนโซเห็นแบบนั้นเขาตกใจมาก ทนายหงแนะนำให้แม่เขาได้รู้จักกับวินเซนโซในฐานะทนายผู้ช่วย วินเซนโซเห็นแบบนั้น เขาขอตัวออกมารอข้างนอกทันที จากนั้นค่ะ ในงานเลี้ยงนะคะ ที่ชเวดองฮีจัดนั้น ก็ให้ทนายความทุกคนเนี่ยมีการดื่มกินแล้วก็การแสดงความสามารถพิเศษของแต่ละคน ให้เพื่อนๆได้สนุกสนานกันไม่ว่าจะเป็นเลียนแบบเสียงของบุคคลต่างๆ มันเรียกเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนๆได้อย่างมาก แต่ละคน ชเวยองฮีต้องการแกล้งให้ขายหน้ามากที่สุดก็คือฮองซายองนั่นเอง เธอก็ให้ฮองซายองมาแสดงความสามารถพิเศษ แต่ใครจะรู้ว่าเธอมีความบ้าในตัวสูงพอกัน เธอถูกสั่งให้ทำการแสดงในวงเล่า เธอไม่ชอบและไม่อยากทำ แต่ในเมื่อมันคือคำสั่งเธอก็จึงตัดสินใจเลือกที่จะทำแบบนั้น ในความแสบของเธอ เธอเลือกที่จะเลียนแบบท่าทางเต้นอาราบิกของชเวยองฮี ที่เต้นอาราบิกในห้องทำงาน ไม่ว่าจะเป็นท่าเต้นหรือเสียงร้องในขณะที่เต้น งานนี้ทุกคนเล่นเอาหัวเราะไม่ออก ชเวยองฮีได้แต่หัวเราะแก้เก้อออกมาคนเดียว หลังจากงานเลี้ยงจบลง ทุกคนก็ออกมาส่ง ฮันซึงยอก แล้วก็ชเวยองฮีที่หน้าร้านชเวยองฮีเรียกฮงซายองมาคุยที่รถ ชเวยองฮีไม่พอใจที่ฮองซายองทำให้เธอขายหน้า เธอประกาศจะเล่นงานฮองซายอง ถ้าเธอทำอะไรผิดพลาด แต่ฮองซายองนางเอกนะคะ ไม่เคยกลัวใครค่ะ เธอพร้อมจะตอบโต้ในแบบวิธีของเธอเอง อีกมุมหนึ่ง ในร้านอาหารหรูหรา การนัดพบกันของหัวหน้าแผนกลงทุนและพัฒนาบริษัทบาเบลกับวินเซนโซ เมื่อหัวหน้าแผนกลงทุนและพัฒนามาถึงวินเซนโซสั่งให้เขาทำสองข้อ คือ หนึ่ง ห้ามรื้อคิมกาพาซ่าในช่วงสองเดือนนี้ และ สอง การรื้อถอนตึกต้องใช้บริษัทที่วินเซนโซเลือก หัวหน้าแผนกลงทุนและพัฒนาไม่ยอมรับที่จะทำตามที่วินเซนโซสั่ง วินเซนโซจึงต้องเอาบางอย่างให้เขาดู เมื่อเขาได้เห็นสิ่งที่อยู่ด้านในไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับเงินใต้โต๊ะจากนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ฝ่ายเสียงที่พักซอกโดไปข่มขู่หลายๆบริษัทเอาไว้ แค่นี้เขาก็แทบจะไม่มีที่ไปแล้ว แต่ที่เด็ดสุดคือรูปถ่ายที่เขามีความสัมพันธ์กับผู้บริหาร ที่เขาเป็นชู้กัน รูปถ่ายถ่ายได้ที่โรงแรมไชน่าในช่วงกลางวันแสกๆ มือไม้ของเขาสั่นทันทีและทำอะไรไม่ถูกเลยเขายอมรับข้อเสนอของวินเซนโซทั้งสองข้อแต่โดยดี และวินเซนโซต้องการให้เขาจบเรื่องชู้สาว และให้เขากลับไปหาครอบครัว วินเซนโซกำชับเพียงแค่ถ้าเขาทำตามข้อเรียกร้องนี้ไม่ได้ วินเซนโซจะทำให้เขาต้องถูกประณามไปจนตาย คืนนั้นเอง พักซอกโดรีบสั่งให้ลูกน้องพร้อมเครื่องจักรไปลื้อคึมกาพาซา โดยไม่ต้องสนใจว่าจะมีปาร์ตี้หรือไม่มี หรือจะมีเอกอัครราชทูตอยู่หรือไม่ก็ไม่ต้องสนใจ ทางด้านหัวหน้าแผนกลงทุนและพัฒนา รีบโทรห้ามพักซอกโด เรื่องให้เลื่อนการรื้อถอนเช่นกัน พักซอกโดจึงต้องรีบเรียกลูกน้องกลับมาก่อนทันทีเลย คืนนี้นะคะ ฮองซายองนางเอกถูกเรียกกลับมาที่บ้าน เธอนั่งคุยกับทนายฮงเรื่องตัวยาของเภสัชกรรมบาเบล เธอเข้าใจว่าทนายฮงรับฟังแต่วินเซนโซ ทนายฮงพยายามที่จะอธิบายเรื่องการผูกขาดการค้ายา และอำนาจของกลุ่มบริษัทบาเบล แต่ฮองซายองเข้าใจว่าพ่อหมกมุ่นกับทฤษฎี สมคบคิดโดยไม่มีเหตุผลขณะเดียวกันนั่นเอง วินเซนโซมาถึงที่บ้านทนายฮงพอดี เขาสวนทางกับฮองซายอง เธอก็บอกให้วินเซนโซเนี่ยเลิกพูดเรื่องตัวยาและใส่ข้อมูลผิดๆให้กับพ่อของเธอได้แล้ว การโต้เถียงเล็กๆนี้ก็เกิดขึ้น วินเซนโซมองว่าการเปลี่ยนคำลวงให้กลายเป็นข้อเท็จจริงบ่อยๆของฮองซายอง จะทำให้เธอมองเห็นความจริงน้อยลงไปเรื่อยๆ แต่ฮองซายองนางเอกก็มองว่าการพูดแบบนี้เป็นการดูถูกเกียรติในฐานะทนายความของเธอ วินเซนโซตอบกลับเบาๆว่าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเกียรติในหมู่โจร แล้วก็เดินเข้าบ้านทนายฮงไปเลยค่ะ <laughs> ปักจัดนะคะพระเอก จากนั้นวินเซนโซก็ถามเรื่องการเจ็บป่วยของเอ่อโอ๊กยองจานะคะ ทนายฮงก็บอกว่าเนี่ยเขารู้ว่าวินเซนโซเป็นลูกของโอ๊กยองจา เพียงแต่ครั้งแรกเขาสงสัยการกระทำที่ผ่านมาของวินเซนโซที่เขาเห็น ไม่ว่าจะเป็นการไปยืนที่หน้าคุกแต่ลังเลที่จะเข้าไปเยี่ยม การพบกันในวันที่มีการพิจารณาคดีที่เขาระบายความเจ็บแค้นที่แม่ของเธอถูกตัดสินให้รับโทษ โดยที่เขาไม่สามารถช่วยเหลืออะไรแม่ได้เลยทุกการกระทำทนายฮงเห็นและก็มั่นใจว่าเขาคือลูกชายคนเดียวที่โอ๊กยองจาเคยทิ้งไป ทนายฮงพูดกับวินเซนโซว่าเขาไม่ต้องการให้เขายกโทษในสิ่งที่แม่ทำลงไป แต่อย่าให้ความโหยหากลายเป็นความเสียใจในภายหลัง ค่ำคืนที่เงียบสงบ ณ บ้านพักตากอากาศของท่านประธานจางฮันซอ ชายชุดดำลอบเข้าไปในบ้าน ตัดสายแก๊สแล้วก็ตั้งนาฬิกาเอาไว้ นักวิจัยตื่นขึ้นมาเขาได้กลิ่นแปลกๆภายในห้อง จึงลงมาดูที่ห้องใต้ดิน แต่มันก็ไม่ทันแล้ว เกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่ทำให้นักวิจัยทุกคนที่กักตัวอยู่ที่นั่นถูกระเบิดตายหมด เช้าวันใหม่ข่าวนี้จึงเป็นข่าวใหญ่ทนายฮงเห็นข่าวจึงรีบเดินทางไปยังบ้านเกิดเหตุในทันที เขาสติแตก วินเซนโซพยายามเข้าไปห้าม และพยายามให้ทนายฮงสงบสติอารมณ์ที่กำลังระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจในที่เกิดเหตุ เขาเห็นกลุ่มคนบางคนที่ยืนมองมาที่บ้านพัก เขาเห็นว่าท่าไม่ดี เลยต้องพาทนายฮงออกมาจากตรงนั้น ทางด้านฮองซายองเธอรู้ข่าวการระเบิดแล้ว แต่เธอยังคงไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไร จนกระทั่งจันฮันซอรู้สึกเป็นห่วง เขาต้องการให้ฮองซายองรู้ว่าเขารู้สึกอย่างไร จริงๆ จนเขาเผลอพูดเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งมันก็เป็นข้อห้ามของการพูดภาษาอื่นกับเธอ วันนี้เขายอมขัดใจและออกไปสงบสติอารมณ์ไกลๆเธอสักพัก อีกมุมในห้องทำงานนั้นฮันซึงยอกเขาแล้วก็ชเวยองฮีกำลังพูดคุยเรื่องการระเบิดบ้านพักตากอากาศเช่นกัน ฮันซึงยอกไม่เข้าใจว่าทำไมประธานจางถึงกำจัดนักวิจัยเช่นนี้ แต่ชเวยองฮีมองว่ามันเป็นการส่งข้อความจากท่านประธานจาง ถ้าพวกแกไม่จัดการอะไรให้เด็ดขาดพวกแกก็จะโดนแบบนี้เหมือนกัน การพบกันครั้งแรกของชเวยองฮีและท่านประธานจาง ไม่เป็นที่น่าประทับใจเท่าไหร่ ชเวยองฮีมองประธานจางเป็นเหมือนเด็กที่อวดดี และไม่มีความรู้ความสามารถอะไรเลย แค่สำนักงานนำดงบู ประธานจางยังไม่รู้จักเลยว่าคืออะไร แต่ชเวยองฮีมองว่าคนที่กุมอำนาจและอยู่เบื้องหลังกลุ่มบริษัทบาเบล ไม่ใช่ประธานจาง และตอนนี้ชเวยองฮีรู้แล้วว่านักวิจัยมินซอนได้ไปพบกับทนายหงเรียบร้อยแล้ว และจากเหตุระเบิดบ้านพักตากอากาศ นักวิจัยมินซอนตัดสินใจไปเป็นพยานให้กับทนายหง ก่อนที่เขาจะกลายเป็นเหมือนกับเพื่อนๆนักวิจัยที่ตายไป ภาพตัดมาทางด้านวินเซนโซก็เดินทางกลับมาจากธุระข้างนอกนะคะ เขาได้ยินเสียงคนคุยกันที่ใต้ตึกคิมกาพาซา เป็นเสียงของคิมยังโฮแล้วก็เพื่อนที่มาแอบสูบบุหรี่นั่นเอง เพียงแค่การสบตาของวินเซนโซก็ทำให้พวกเขาต้องวิ่งหนีละค่ะ แต่สิ่งที่อยู่ในใจพวกเขาก็คือเขามาทำอะไรแบบนี้ได้ยังไง ทำไมเขาถึงต้องมาทำตัวเหมือนอาจารย์ฝ่ายปกครองที่คอยกวดขันเด็ก จากนั้นการประชุมผู้เช่านะคะ ซึ่งครั้งนี้วินเซนโซก็มาประกาศว่ามีเงื่อนไขใหม่ด้วย เขาจะซื้อตึกบริเวณใกล้เคียงและให้ผู้เช่าย้ายไปที่นั่นแบบไม่มีเงื่อนไข แต่แลลี่คังเจ้าของโรงเรียนการแสดงใน ก็ไม่เชื่อนะคะ แถมยกสุภาษิตตะวันตกที่ว่าชีสฟรีมีให้เฉพาะสำหรับหนูที่ติดอยู่ในกับดัก ทำให้เสียงของผู้เช่านะคะ แตกออกเป็นสองฝั่ง บางคนยังไม่เชื่อว่าวินเซนโซจะซื้อตึกให้แบบไม่มีเงื่อนไข อีกส่วนก็เห็นว่าดีนะ แล้วก็สนับสนุน ดังนั้นนะคะ หัวหน้าทีมอันที่บัดนี้เข้ามาเป็นผู้ช่วยเชฟโตโต้แล้วเนี่ย ก็ซึ่งทางฝั่งคนที่เชื่อในวินเซนโซก็เป็นฝ่ายชนะ เพราะส่วนหนึ่งการที่เขาทำดีต่อวัดนานยักษ์เนี่ยก็ทำให้พระนะคะแซซินออกมาพูดให้ความเชื่อถือเขาค่ะ นี้ในห้องทำงานของชเวยองฮีนะคะ เธอก็กำลังออกกำลังกายแอโรบิกค่ะเต้นใหญ่เลยนะคะ เหมือนทุกๆวัน เธอก็เรียกฮองซายองมาพบและบอกกับเธอว่าให้เธอถอนตัวออกจากคดีของบาเบลกรุ๊ป ชเวยองฮีโทษที่ฮองซายองทำให้คดีเละเทะไปหมดเพราะทนายฝ่ายตรงข้ามเป็นพ่อของเธอเอง แล้วก็ยังดูถูกฮองซายองที่ไม่สามารถเอาชนะพ่อของตัวเองได้ตั้งแต่คดีแรกเลย นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ฮองซายองต้องถอนตัวออกไปจากคดีนี้ ทำให้ฮองซายองไม่พอใจพ่อเป็นอย่างมาก หลังจากออกมาจากห้องทำงานของชเวยองฮีแล้ว ฮองซายองก็ตรงมาที่สำนักงานทนายความฟางข้าว เธอตรงมาหาเรื่องพ่อโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะทนายฮงทำให้เธอต้องเสียงานนี้ไป ผู้ช่วยทนายฮงเห็นท่าไม่ดี เขาจึงหนีออกจากห้องไปด้วย เขาเรียกให้วินเซนโซออกมาด้วย แต่ด้วยความไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ วินเซนโซก็เลยยังยืนงงๆอยู่ เพราะเขาเข้าใจว่ามันอาจเป็นเพียงการโต้เถียงแบบทุกครั้งของพ่อลูกนะคะ แต่คราวนี้มันหนักกว่าทุกๆครั้ง เพราะว่าฮงซายองเอาเรื่องการเสียชีวิตของแม่ขึ้นมา ขึ้นมาพูดด้วยจากการใช้ชีวิตของพ่อที่ใช้ชีวิตแบบคนที่มีคุณธรรม ปล่อยให้แม่ตายไปเพราะพ่อสนใจแต่เรื่องของคนอื่น และไม่เคยมาดูแลแม่ที่ป่วยจนตายเลย มันเป็นเรื่องฝังอยู่ในใจของฮองสายองมานานแล้ว และเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แทงใจทนายฮงมาเช่นกัน หลังจากที่ฮองซายองนางเอกออกมาจากสำนักงานฟางข้าวของทนายฮงพ่อของเธอแล้วนะคะ เธอก็มานั่งสงบสติอารมณ์ค่ะ แล้วก็ดื่มเบียร์ที่หน้าร้านค้าคนเดียว ฝนก็ตกนะคะ วินเซนโซเข้ามาซื้อของที่ร้านค้า แต่จริงๆแล้วเขาอยากมาบอกให้ฮองซายองทำตัวเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ เพราะสิ่งที่เธอพูดกับพ่อนั้นแสดงถึงความเป็นเด็ก เขาต้องการมาเตือนสติฮงซายอง เพราะสิ่งที่ลูกพูดตำหนิพ่อแม่ จะกลายเป็นความเสียใจอย่างไม่มีข้อยกเว้น และอย่าทำสิ่งที่จะเสียใจในภายหลังเลย เพราะความเสียใจคือนรกขุมใหญ่ที่สุดในชีวิตจริงๆ เขารู้ว่าฮองซายองจะคิดได้ เขาบอกฮองซายองถ้าอยากมานั่งดื่มกับเขาและทนายฮงก็ให้มาที่ร้านประจำได้ เขาได้บอกกับเจ้าของร้านขายของ ถ้าหากฮองซายองจะออกไปจากร้านก็ให้เอาร่มที่เขาซื้อเตรียมไว้ให้นี้ ใช้ด้วยให้กับเธอไปด้วย ระหว่างที่วินเซนโซนั่งดื่มเหล้าแล้วก็พูดคุยกับทนายฮงนั้น วินเซนโซก็เห็นว่าอยากให้ทนายฮงเนี่ยเลิกต่อสู้กับบาเบลกรุ๊ปซะ เพราะมันอาจจะทำให้ทนายฮงต้องเจอกับอันตรายได้ แต่ทนายฮงยังคงยืนยันคำเดิมที่จะสู้เพื่อความถูกต้องต่อไป ภาพตัดมาในห้องทำงานของชเวยองฮีนะคะ สาววัยกลางคนผู้ชอบเต้นอาราบิกนั่นเองชเวยองฮี เธอโทรหาใครบางคนแล้วก็สั่งให้ปลายสายทำงานบางอย่างด้วยสายตาที่นิ่งเฉยค่ะ ทีนี้ภายในโรงแรมเนี่ยก็มีนักวิจัยมินซอนพักอยู่ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น เสียงที่หน้าประตูบอกมาว่าเป็นตำรวจและกำลังทำการตรวจค้นห้องนะคะตัวหาตัวผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรม และขอให้เขาเปิดประตูห้อง แต่สำเนียงที่ตำรวจพูดเป็นสำเนียงโซล นั่นก็เป็นเรื่องที่ผิดสังเกต นักวิจัยจึงถ่วงเวลาเพื่อเก็บของแล้วก็กระโดดหนีออกทางหน้าต่างชั้นสองออกไป ขาของเขากระแทกพื้นอย่างแรงค่ะ ส่วนคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจพังประตูห้องพักเข้ามา เขาก็พยายามวิ่งไล่จับนะคะ นักวิจัยมินซอนก็วิ่งหนีท่ามกลางสายฝน เขาขึ้นไปหลบที่เรือที่จอดอยู่ แล้วก็พยายามโทรหาทนายฮง แต่ทนายฮงก็เมามากค่ะ แล้วก็ขอตัวออกไปสูบบุหรี่ข้างนอกนะคะ ไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์ สายก็โทรเข้ามาค่ะ สายของนักวิจัยมินซอนนะคะ โทรเข้ามาแต่ว่าชื่อที่เมมไว้ก็คือ อาร์ ดี ยู วินเซนโซนึกเอะใจขึ้นมาเพราะเขาจำที่หน้าปกเอกสารได้ เขาลังเลว่าจะไปเรียกทนายฮงหรือจะปล่อยไปดี และแล้วเขาก็ตัดสินใจให้สายถูกตัดไปนะคะ ทางด้านทนายฮงเขายืนสูบบุหรี่อยู่ ชายที่เดินผ่านมาขอบุหรี่สูบ การสบตาของชายคนนี้เหมือนกับเพื่อยืนยันว่านี่คือเป้าหมายที่สอง นักวิจัยพยายามโทรหาทนายฮงด้วยความหวาดกลัว แต่แล้วชายที่อ้างว่าเป็นตำรวจก็มาพบเขา รอยยิ้มแสดงถึงผลที่เกิดขึ้น เสียงหวดไม้ดังขึ้นพร้อมกับเสียงร้องโหยหวนของคนที่ถูกกระหน่ำตี เลือดเปื้อนที่หน้าจอโทรศัพท์ และนิ้วปริศนาก็กดวางสายไป หลังจากสูบบุหรี่เสร็จ ทนายนะคะ ทนายฮงก็เข้ามานั่งที่โต๊ะ วินเซนโซถามเรื่องที่ทนายฮงปิดบังเขาอยู่ แต่ทนายฮงไม่พูดอะไร นอกจากพูดเป็นภาษาอิตาลีว่า ปีศาจต้องถูกขับไล่โดยปีศาจ เขาต้องการให้มีปีศาจตัวจริงมาจัดการกับพวกเลว โดยที่ไม่ต้องสนใจกฎหมาย วินเซนโซบอกทนายฮงเรื่องสายที่โทรเข้ามา ซึ่งเขาแน่ใจว่าเป็นนักวิจัยมินซอน ขณะที่ทนายฮงก็โทรกลับนะคะ ก็มีรถบรรทุกขับเข้ามาชนร้านอย่างแรง จนร่างของวินเซนโซและทนายฮงกระเด็นไปคนละทิศละทาง วินเซนโซรู้สึกตัว เขาเห็นทนายฮงนอนอยู่ ท่ามกลางกองเลือดอีกฝั่งหนึ่งของรถบรรทุกนั่นเองค่ะ โอ้โห เล่นกันแรงนะคะ ตามเก็บแล้วค่ะตอนนี้ จบตอนที่สามแล้วนะคะ สำหรับวินเซนโซทนายมาเฟีย เรื่องนี้แอดหวานชอบค่ะ คือมันตลกดีแล้วก็คงเรื่องเรือพล็อตเรื่องก็มีอะไรให้น่าค้นหานะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่สี่นะคะ แอดหวานขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ